มาต่อค่ะ ในส่วนของ ส่วนขยายของพันธุศาสตร์เมนเดลนะคะ อันถัดมาเลยก็จะเป็นในส่วนของยีนที่อยู่บนโครโมโซมเพศกันบ้างนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นนะคะจะมาดูก่อนจะมาดูว่ายีนที่อยู่บนโครโมโซมเพศเนี่ยนะคะ มันจะ ส่งผลต่อลักษณะทางพันธุกรรมยังไงนะคะ ครูอยากให้เราเนี่ยดูข้อมูลนะคะในตารางนี้ก่อนเนาะ มาดูที่ตารางแรกค่ะ ข้อมูลแรกนะคะจะเป็นข้อมูลของผู้บริจาคเลือดค่ะ แบ่งตามหมู่เลือดแล้วก็เพศในประเทศไทยนะคะ ทีนี้หนูลองดูค่ะ ดูร้อยละนะคะของผู้บริจาคเลือดนะคะ ระหว่างเพศชายกับเพศหญิงค่ะ ดูที่หมู่เลือด A ก่อนนะลูก ที่เพศชายนะคะ จะมีร้อยละของเพศชายเนี่ยที่เป็นหมู่เลือด A เนี่ยอยู่ที่ 22.1% นะคะ แล้วก็มีเพศหญิงนะคะที่เป็นหมู่เลือด A เนี่ยอยู่ร้อยละ 21.3 นะคะ ส่วนหมู่เลือด B นะคะ มีเพศชายร้อยละ 32.3 นะคะ เพศหญิงที่มีหมู่เลือด B ก็จะเป็นร้อยละ 33.1 ค่ะ ส่วน หมู่เลือด AB นะคะ ก็จะมีเพศชายนะคะที่มีหมู่เลือด AB เนี่ยร้อยละ 7.6 นะคะ ส่วนเพศหญิงนะคะที่มีหมู่เลือด AB ก็จะเป็นร้อยละ 7.9 นะคะ แล้วก็ในส่วนของหมู่เลือด O ค่ะ เพศชายนะคะจะมีอยู่ร้อยละ 38 ค่ะ ส่วนเพศหญิงค่ะ จะมีอยู่ร้อยละ 37.7 ค่ะ จากตรงนี้นะคะ หนูจะเห็นว่า สัดส่วนลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยทั้งของเพศชายและเพศหญิงเนี่ยถ้าแยกตามหมู่เลือดต่างๆเนี่ยจะเห็นว่าสัดส่วนมันจะมีความใกล้เคียงกันนะคะในระหว่างเพศชายและเพศหญิงต่อหมู่เลือดต่างๆเนาะแต่ทีนี้ลองมาดูอีกตารางนึงค่ะที่เป็นตารางตาบอดสีนะคะ ดูที่อันแรกค่ะลักษณะที่ไม่เป็นตาบอดสีเนาะเพศชายก็จะเป็นร้อยละ 92.47 เพศหญิงก็จะเป็นร้อยละ 99.17 นะคะส่วนลักษณะตาบอดสีค่ะเพศชายนะคะมีโอกาสเป็นตาบอดสีเนี่ยร้อยละ 7.52 ค่ะส่วนเพศหญิงค่ะมีโอกาสเป็นตาบอดสีอยู่ที่ร้อยละ 0.83 ค่ะ จากตรงนี้นะคะหนูก็จะเห็นว่าสัดส่วนนะคะการเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคตาบอดสีเนี่ยระหว่างเพศชายกับเพศหญิงเนี่ยจะมีความ แตกต่างกันและไม่เหมือนกับตารางแรกเนาะที่สัดส่วนมันจะมีความใกล้เคียงกันนะคะในตารางนี้จะเห็นว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะโดยเพศชายเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเป็นลักษณะตาบอดสีได้มากกว่าเพศหญิงซะอีกนะคะทีนี้แล้วมันเป็นเพราะอะไรล่ะทำไมนะคะบางลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยมันถึงเกิดในเพศชายมากกว่าเพศหญิงหรือบางลักษณะทางพันธุกรรมเกิดในเพศหญิงมากกว่าเพศชาย เป็นต้นนะคะ แสดงว่า เพศชายเพศหญิงเนี่ย มันแตกต่างกันเนื่องจากโครโมโซมเพศถูกไหม โดยเพศชายจะมีโครโมโซมเพศเป็น XY เพศหญิงเนี่ยจะมีโครโมโซมเพศเป็น XX นะคะ ดังนั้นไอ้ความที่ ลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยมันมีสัดส่วนที่แตกต่างกัน มันก็อาจจะเป็นผลจากยีนที่อยู่บนโครโมโซมเพศนั่นเองค่ะ โดยในที่นี้นะคะ ยีนที่ควบคุมลักษณะตาบอดสีเนี่ย สีเขียวสีแดงเนี่ย มันจะอยู่บนโครโมโซม X ของมนุษย์ แต่มันจะไม่พบที่บนโครโมโซม Y แล้วการที่ยีนตาบอดสีมันอยู่ที่บนโครโมโซม X เท่านั้น มันส่งผลต่อลักษณะทางพันธุกรรมที่พบในเพศชายมากกว่าเพศหญิงได้ยังไงนะคะ ครูอยากจะชวนหนูดูตรงนี้ค่ะ โครโมโซมนะคะ โครโมโซมในเรื่องของตาบอดสีเนาะ ยีนของตาบอดสีนะคะ ถ้าครูกำหนดให้ยีน C เล็กค่ะ ยีน C เล็ก แทนลักษณะตาบอดสีนะคะ ยีน C เล็กนะ แทนลักษณะตาบอดสี ส่วนยีน C ใหญ่เนี่ย แทนลักษณะปกติ C ใหญ่ปกติ C เล็กตาบอดสี ทีนี้ค่ะ หนูมาดูค่ะ C คือยีนตาบอดสีอันเนี้ย มันจะเกี่ยวเนื่องกับโครโมโซม X ดังนั้นเราจะพบมันที่โครโมโซม X เท่านั้นค่ะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าไอ้ยีนตาบอดสีตรงเนี้ย ไปอยู่บนโครโมโซม X ของเพศชาย หนูดูนะ ถ้ามียีนตาบอดสีแค่ตัวเดียวอยู่บนโครโมโซม X ของเพศชายเนี่ย มันจะส่งผลให้เพศชายเนี่ยมีลักษณะตาบอดสีทันที แต่ถ้าสมมุติว่ายีนนะคะ ตาบอดสีไปอยู่บนโครโมโซม X ของเพศหญิง แค่ยีนเดียวเนาะ จะเห็นว่า เพศหญิงเนี่ยก็ไม่ได้แสดงลักษณะตาบอดสี เพราะเพศหญิงยังมีโครโมโซม X อีกตัวหนึ่งที่มียีนปกติคอยข่มลักษณะทางพันธุกรรมตาบอดสีเอาไว้ เลยทำให้ผู้หญิงคนนี้ไม่มีลักษณะตาบอดสี แล้วผู้หญิงจะมีลักษณะตาบอดสีได้กรณีไหนล่ะ กรณีที่โครโมโซม X ของเพศหญิงทั้งคู่ มียีนตาบอดสีทั้งคู่ เพศหญิงถึงจะแสดงลักษณะของตาบอดสีเกิดขึ้น จากตรงนี้หนูจะเห็นว่า เพศชายที่เป็นโครโมโซม XY เนาะโครโมโซมเพศเป็น XY ถ้าไปรับเอาโครโมโซม X ที่มียีนตาบอดสีมาเพียงแค่โครโมโซมเดียว มันก็ส่งผลให้เพศชายเนี่ยมีลักษณะตาบอดสีเลย แต่ถ้าเพศหญิงค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะรับโครโมโซมที่มียีนตาบอดสีมา เขาก็ยังไม่ถึงขนาดแสดงอาการของตาบอดสี เพราะเขายังคงมีโครโมโซม X อีกตัวหนึ่งที่อาจจะมียีนปกติอยู่บนนั้น แต่เพศหญิงค่ะจะเป็นตาบอดสีได้กรณีเดียวเลยค่ะ ก็คือมียีนตาบอดสีทั้ง2โครโมโซม จากตรงนี้หนูจะเห็นได้ว่าเพศชายมีโอกาสที่จะเป็นโรคตาบอดสีได้ง่ายกว่าผู้หญิง ผู้ชายเนี่ยแค่รับมาแค่ยีนเดียวที่เป็นตาบอดสีเขาก็เป็นเลย แต่ผู้หญิงเนี่ยต้องรับยีนตาบอดสีมา2โครโมโซมเขาถึงจะเป็นตาบอดสี มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า ทำไมนะคะ สัดส่วนของคนที่เป็นโรคตาบอดสีในเพศชายเนี่ยจึงมากกว่าคนที่เป็นโรคตาบอดสีในเพศหญิง ผู้ชายจะมีสัดส่วนหรือมีโอกาสที่จะเป็นโรคตาบอดสีได้มากกว่าเพศหญิง นอกจากในโรคตาบอดสีแล้วก็จะเป็นในส่วนของโรคฮีโมฟิเลีย ก็คือเป็นโรคเลือดไหลไม่หยุด นะคะ พอเกิดบาดแผลแล้วเนี่ย เลือดมันจะไหลไม่หยุด เนื่องจากว่าโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับการหยุดไหลของเลือดเนี่ยมันไม่ทำงาน นะคะ มันก็เลยทำให้คนที่เป็นโรคฮีโมฟิเลียเนี่ยเวลาเลือดออกแล้วหยุดยากนะคะ ทีนี้ลักษณะของคนที่เป็นโรคตาบอดสีเขาจะมีลักษณะแบบไหนนะคะ ก็คือเขาเนี่ยจะไม่สามารถแยกสีแดงกับสีเขียวออกจากกันได้ค่ะ ดูจากในรูป2รูปนี้เนาะ ด้านซ้ายเป็นรูปของคนตาปกติก็จะเห็นสีแดงสีเขียวปกติเลย แต่คนที่มีลักษณะตาบอดสีนะคะ เขาจะไม่สามารถแยกสีแดงกับสีเขียวออกจากกันได้เลย เขาจะมองเหมือนว่ามันเป็นสีเดียวกันนะคะ ทีนี้การที่คนตาบอดสีไม่สามารถแยกสีแดงสีเขียวได้ มันมีผลต่อการขับรถไหมนะคะ จริงๆแล้วมันก็มีไหม มันก็มีอะค่ะ เขาไม่สามารถมองเห็น ไฟสีแดงไฟสีเขียวได้ แต่ด้วยความที่ไฟสีแดงไฟสีเขียวเนี่ย มันมีตำแหน่งที่แตกต่างกัน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แยก ไม่สามารถแยก สีแดงกับสีเขียวออกจากกันได้ แต่ด้วยความตำแหน่งของไฟสีแดงไฟสีเขียวมันอยู่ต่างกัน มันก็เลยทำให้ผู้ที่มีลักษณะตาบอดสีเนี่ยก็ยังคงที่จะสามารถขับรถได้นะคะ ดูสัญญาณไฟจราจรได้นะคะ อย่างเนี้ยเขาก็จะจับสังเกตว่า อ๋อ ถ้าไฟอยู่สีแดงก็จะเป็นไฟแดงนะคะ ไฟอยู่ตรงกลางก็จะเป็นไฟเหลือง และไฟอยู่ด้านล่างก็จะเป็นไฟสีเขียว ถึงแม้เขาจะมองไม่เห็นสีเขียวแล้วก็สีแดงก็ตาม แต่เขาดูได้จากตำแหน่งของไฟได้นะคะ โอเคไหม อันนี้ครู ไล่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ ไม่มีลักษณะตาบอดสีเนาะเพศชายโครโมโซม XY นะคะก็นั่นหมายความว่าบนโครโมโซม X ก็ต้องเป็นยีนปกติแล้วก็เป็นโครโมโซม Y ปกติเลยนะคะอันนี้ผู้ชายจะไม่เป็นลักษณะตาบอดสีแต่ถ้าโครโมโซม X มียีนของตาบอดสีอยู่แน่นอนค่ะผู้ชายคนนี้เป็นตาบอดสีแน่นอน ส่วนของเพศหญิงค่ะ โครโมโซม X มียีนปกติทั้งคู่ผู้หญิงก็จะไม่แสดงลักษณะตาบอดสี แล้วก็อีกอันนึงค่ะโครโมโซม X นะคะมียีนตาบอดสีอยู่1ยีนนะคะแต่ว่าโครโมโซม X อีกอันนึงเนี่ยเป็นยีนปกติแบบนี้ก็ไม่ทำให้ผู้หญิงคนนี้เป็นโรคตาบอดสีได้เพราะยังคงมียีนเด่นที่คอยข่มยีนด้อยไว้อยู่ นะคะ และอันสุดท้ายค่ะถ้าสมมุติว่ายีนตาบอดสีอยู่บนโครโมโซม X ทั้งคู่นะคะมันก็จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยแสดงลักษณะตาบอดสีออกมานะคะ ทีนี้นะคะจากตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันมีความแตกต่างจากพันธุศาสตร์ของเมนเดลตรงที่ว่าเมนเดลเนี่ยนะคะโอกาสการเกิดโรคนะคะทั้งในเพศหญิงและเพศชายเนี่ยจะมีโอกาสเท่าๆกันนะคะเนื่องจากว่าในกฎของพันธุศาสตร์เมนเดลเนี่ยเขาจะพูดถึงการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่อยู่บนโครโมโซมร่างกายเท่านั้นนะคะซึ่งในโครโมโซมของมนุษย์เนาะมีทั้งหมด23คู่22คู่จะเป็นโครโมโซมร่างกายอีก1คู่เนี่ยจะเป็นโครโมโซมเพศซึ่งในส่วนของโครโมโซมเพศเมนเดลไม่ได้กล่าวถึงไว้นะคะดังนั้น โรคที่เกิดอันเนื่องมาจากยีนบนโครโมโซมเพศเนี่ยจึงเป็นส่วนขยายของพันธุศาสตร์เมนเดลนะคะเพราะมันจะพูดถึงโครโมโซมเพศเป็นหลักนะคะในขณะที่เมนเดลจะพูดแค่โครโมโซมร่างกายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะลักษณะการถ่ายทอดพันธุกรรมนะคะก็ยังคงเป็นไปตามกฎของเมนเดลค่ะยกตัวอย่างเช่น กรณีที่แม่ค่ะไม่มีลักษณะตาบอดสีมาแต่งงานกับพ่อที่มีลักษณะตาบอดสี ทีนี้แม่ไม่มีลักษณะตาบอดสีมันสามารถเป็นไปได้2กรณีค่ะกรณีแรกเลยนะคะ อันนี้ขออภัยค่ะไม่มีลักษณะตาบอดสีกับมีลักษณะตาบอดสีนะลูกไม่มีลักษณะตาบอดสีแม่ก็จะเป็นได้ X แล้วก็มียีนปกติคือ C ใหญ่แล้วก็โครโมโซม X ยีนปกติคือ C ใหญ่นะคะส่วนพ่อถ้าเป็นตาบอดสีค่ะก็จะเป็นโครโมโซม XY ใช่ไหมโครโมโซมเพศนะคะแล้วก็บนโครโมโซม X ของพ่อเนี่ยมียีนที่เป็นตาบอดสีอยู่ก็เลยทำให้พ่อแสดงลักษณะของตาบอดสีเกิดขึ้นนะคะทีนี้ลองมาดูค่ะ เหมือนเดิมค่ะในขั้นสร้างเซลล์สืบพันธุ์ค่ะยีนมันจะมีการแยกคู่ออกจากกันค่ะก็จะกลายเป็น X C ใหญ่ X C ใหญ่ ซึ่งในที่นี้จากในรูปก็คือมันคือเป็นอัลลีลชนิดเดียวเนาะเขาก็เลยเขียนไว้ X C ใหญ่อันเดียวนะคะ ต่อมาค่ะของพ่อค่ะ แยกเป็น X C เล็กแล้วก็ Y ค่ะ X C เล็กแล้วก็ Y ก็จะเห็นว่ายีนของพ่อเนี่ยจะมีรูปแบบของอัลลีลได้ 2 รูปแบบก็คือ X C เล็กหรือไม่ก็ Y ค่ะ ทีนี้เหมือนเดิมค่ะ เอาจับมาโยงกัน เอาของแม่มาค่ะ X C ใหญ่ เอาของพ่อมาค่ะ X C เล็ก ต่อมาค่ะ เอาของแม่มาค่ะ X C ใหญ่ เอาของพ่อมาค่ะ Y ดังนั้นโอกาสของลูกค่ะที่จะเป็นโรคตาบอดสีค่ะ XX เป็นโครโมโซมเพศหญิงค่ะ ในที่นี้จะมียีนตาบอดสีอยู่ 1 ยีนนะคะ ซึ่งก็ยังคงมียีนที่เป็นตาปกติอยู่ มันก็จะข่มยีนตาบอดสี ดังนั้นลูกผู้หญิงเนี่ยจะไม่มีลักษณะตาบอดสีค่ะ เพราะจีโนไทป์เขาเป็น X ใหญ่กับ X เล็ก โอเคไหม เด่นข่มด้อยสมบูรณ์ ส่วนในเพศชายค่ะ ในที่นี้เพศชายรับเอาโครโมโซม X มาจากแม่นะคะ ซึ่งเป็น C ใหญ่ค่ะ เป็นโครโมโซมปกติ ดังนั้นจีโนไทป์ของเพศชายค่ะ ก็จะเป็น X C ใหญ่แล้วก็ Y อย่างนี้ผู้ชายค่ะ ก็ไม่ได้มีลักษณะตาบอดสี ดังนั้นโอกาสที่ลูกจะมีลักษณะตาบอดสีเนี่ยก็คือ 0% เลยนะคะ ไม่มีโอกาสแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเป็นในอีกกรณีหนึ่งค่ะ แม่เป็นตาบอดสี พ่อไม่เป็นตาบอดสี แม่เป็นตาบอดสี นั่นหมายความว่าบนโครโมโซม X ของแม่ต้องมียีนตาบอดสีทั้งคู่ แม่ถึงจะเป็นเนาะ ส่วนของพ่อค่ะ ไม่เป็นตาบอดสี แสดงว่ายีนบนโครโมโซม X ของพ่อเนี่ยก็จะเป็นยีนปกตินะคะ เหมือนเดิมค่ะ ขั้นสร้างเซลล์สืบพันธุ์ แยกเซลล์ค่ะ มันก็จะแยกได้เป็น X C เล็กกับ X C เล็ก ซึ่งมันเป็นลักษณะของยีนแค่ลักษณะเดียว เขาก็เลยเขียนแค่ X C เล็กอย่างเดียว ส่วนของพ่อค่ะ แยกเป็น X C ใหญ่กับ Y ค่ะ จะเห็นว่ายีนที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมของพ่อนะคะ จะมีรูปแบบของยีนได้2รูปแบบก็คือ X C ใหญ่หรือไม่ก็ Y ต่อมาค่ะ มาโยงเหมือนเดิมค่ะ โครโมโซมของแม่มาค่ะ X C เล็ก ของพ่อมาค่ะ X C ใหญ่ ก็จะได้จีโนไทป์เป็น X C ใหญ่ X C เล็ก ต่อมาค่ะ เอาของแม่มาค่ะ X C เล็ก เอาของพ่อมาค่ะ Y X C เล็ก Y ก็จะเห็นว่าในโครโมโซม X นะคะ จะมียีนตาบอดสีอยู่1โครโมโซม แล้วมันดันเป็นยีนตาบอดสีบนโครโมโซม X ที่อยู่ในเพศชาย ดังนั้นถึงแม้ว่ามียีนตาบอดสีแค่ยีนเดียวก็สามารถทำให้เพศชายเป็นตาบอดสีได้ ส่วนเพศหญิงค่ะ มีโครโมโซม X ที่มียีนตาบอดสีอันเดียว แต่เขายังคงมีโครโมโซม X ที่มียีนปกติอยู่ ยีนปกติก็จะข่มยีนด้อยค่ะ เลยทำให้เขาแสดงลักษณะของยีนเด่นก็คือไม่เป็นตาบอดสี แต่ถึงแม้ว่าเขาไม่เป็นตาบอดสี กรณีแบบนี้มันทำให้ผู้หญิงคนนี้เป็นพาหะของโรคได้ เพราะเขาสามารถส่งต่อยีนที่มี โรคตาบอดสีไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานของเขาได้อยู่นะคะ ไม่เป็นโรคแต่เป็นพาหะค่ะ แต่ในที่นี้เขาถามโอกาสของลูกค่ะที่เป็นตาบอดสีนะคะ โอกาสของลูกที่เป็นตาบอดสีก็จะมีอยู่ 50% ค่ะ ดังนั้นลูกผู้ชายทุกคนที่เกิดจากพ่อแม่คู่เนี้ยจะเป็นตาบอดสีทั้งหมดค่ะ ซึ่งมีโอกาสอยู่ร้อยละ50 โอเคไหม อันนี้ก็จะเป็นภาพนะคะที่ใช้ตรวจสอบคนที่เป็นตาบอดสีเนาะ ก็จะเห็นว่าคนที่เป็นโรคตาบอดสีก็จะไม่สามารถแยกแถบสีและไม่สามารถมองตัวเลขได้ชัดเจนนะคะ ตัวเลขก็จะผิดเพี้ยนไปหมด ทีนี้มาตรวจสอบความเข้าใจค่ะ อันนี้ครูก็อยากให้พวกเรานะคะ ลองทำนะคะ แล้วก็ตอบลงในลิงก์ที่มันเด้งขึ้นมาตอนนี้เลยนะคะ ลองทำดูค่ะ เดี๋ยวครูเฉลยให้ฟังค่ะ โอเคนะคะ มาฟังเฉลยค่ะ เขาบอกว่าโรคฮีโมฟิเลียค่ะ ควบคุมด้วยอัลลีลด้อยบนโครโมโซม X ค่ะ ซึ่งเกิดจากการขาดโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของเลือด ทำให้อาการเลือดแข็งตัวช้านะคะ จากข้อมูลในแผนผังค่ะ ให้หนูลองเติมข้อมูลนะคะ ที่แสดงการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมค่ะ ทีนี้ค่ะ มาดูค่ะ ของแม่ค่ะ ไม่เป็นโรคฮีโมฟิเลียค่ะ ของพ่อค่ะ ก็ไม่เป็นโรคฮีโมฟิเลียค่ะ ทีนี้นะคะ จากในรูปนี้จะเห็นว่าโครโมโซมเพศของแม่เนี่ยเป็น XX ถูกไหม X ตัวแรกค่ะ มียีนปกติค่ะ ส่วน X ตัวที่2ค่ะ มียีนที่เป็นโรคฮีโมฟิเลียค่ะ แสดงว่าแม่คนนี้ไม่เป็นโรคฮีโมฟิเลีย แต่แม่คนนี้เป็นพาหะสามารถส่งต่อยีนที่เป็นฮีโมฟิเลียไปยังลูกได้นะคะ ส่วนของพ่อค่ะ ไม่เป็นฮีโมฟิเลียค่ะ ดังนั้นบนโครโมโซม X ของพ่อก็จะเป็นยีนปกตินะคะ ที่ไม่ใช่ยีนฮีโมฟิเลียนะคะ เหมือนเดิมค่ะ พอถึงขั้นสร้างเซลล์สืบพันธุ์ค่ะ คู่นะคะ ของยีนมันก็จะมีการแยกออกจากกัน ของแม่ก็จะแยกเป็น X H ใหญ่ กับ X H เล็ก ตรงกันกับของครูไหม ส่วนของพ่อค่ะ ก็จะเป็น X H ใหญ่ H ใหญ่นะ แล้วก็ Y ค่ะ จากนั้นค่ะ เหมือนเดิมค่ะ โยงโยงค่ะ หนูก็จะได้เป็นของแม่มา เอาของแม่มา เอาของพ่อมา ก็จะได้เป็น X H ใหญ่ X H ใหญ่ ต่อมาค่ะ อันถัดมา เอาของพ่อ เอาของแม่มา เอาของพ่อมา ก็จะได้เป็น X H ใหญ่ แล้วก็ Y ค่ะ อันต่อมาค่ะ เอาของแม่มา เอาของพ่อมา ก็จะได้เป็น X H ใหญ่ X H เล็ก ครูบอกแล้วนะว่าเอาตัวพิมพ์ใหญ่ไว้ข้างหน้าเสมอนะคะ ต่อมาค่ะ เอาของแม่มา เอาของพ่อมาค่ะ ก็จะได้เป็น X H เล็ก แล้วก็ Y ค่ะ ทีนี้จากจีโนไทป์นะคะที่เราได้นะคะ ก็จะเห็นว่าโอกาสของลูกนะคะที่จะเป็นโรคฮีโมฟิเลียนะคะ มาดูค่ะ ดูในอันแรกก่อนค่ะ อันแรกเป็น X H ใหญ่ X H ใหญ่ แสดงว่าอันนี้ไม่เป็นค่ะ ไม่เป็นโรค ต่อมาค่ะ X H ใหญ่ Y อันนี้ก็ไม่เป็นค่ะ ไม่เป็นโรค ต่อมาค่ะ S H ใหญ่ X H เล็ก อันนี้ก็ไม่เป็นโรคค่ะ แต่เป็นพาหะของโรคนะ ไม่เป็นโรค และอันสุดท้ายค่ะ X H เล็ก Y ค่ะ อันนี้คือเป็นโรคค่ะ เป็นโรคตาบอดสีค่ะ ทีนี้ลองมาดูค่ะ โอกาสค่ะ โอกาสการเป็นโรคไม่เป็นโรคนะคะ ในอันแรกค่ะ H X X H ใหญ่ X H ใหญ่นะคะ S H ใหญ่ Y นะคะ S H ใหญ่ H เล็กนะคะ ในที่นี้นะคะก็จะไม่เป็นโรคนะคะ ซึ่งคิดเป็นทั้งหมดเนี่ยเป็น3ใน4นะคะ ส่วนตาบอดสีค่ะ ก็จะคิดเป็นร้อยละ1ใน4ก็คือร้อยละ25นะคะ ในที่นี้คนที่เป็นโรคฮีโมฟิเลียนะคะ โอกาสของลูกของเขาเนี่ยที่จะเป็นโรคฮีโมฟิเลียอันนี้ครูเขียนผิดนะ อันนี้เป็นโรคฮีโมฟิเลียนะคะ โอกาสที่จะเป็นโรคฮีโมฟิเลียก็จะมีอยู่ร้อยละ25ค่ะ ร้อยละ25ค่ะ โอเคไหมลูก ตอบเหมือนครูเนาะโอเคนะคะ ทีนี้เขาให้เพิ่มเติมค่ะ ดูตรงนี้ลูกนำรูปหรือตัวอักษรเติมในช่องสี่เหลี่ยมนะคะอันนี้ครูน่าจะเติมผิดเนาะ เราเอามาเติมข้างล่างแทนก็ได้นะคะดังนั้นค่ะรูปแรกนะคะ S H ใหญ่ X H ใหญ่ อันนี้ก็จะไม่เป็นโรคฮีโมฟิเลีย เป็น A เนาะ X H ใหญ่ Y อันนี้ก็ไม่เป็นโรคเป็น A ค่ะ X H ใหญ่ H เล็ก อันนี้ก็ไม่เป็นโรคเป็น A ค่ะ และอันสุดท้ายค่ะ เป็นโรคฮีโมฟิเลียก็จะเป็น B ค่ะ นี่ค่ะคือคำตอบนะคะจากที่เราทำเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ไม่เป็นโรคค่ะ ชายไม่เป็นโรค อันนี้หญิงไม่เป็นโรค และอันสุดท้ายเขาเป็นโรคค่ะ ซึ่งมีโอกาสอยู่ร้อยละ 25 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ส่วนขยายของพันธุศาสตร์เมนเดลนะคะ ในส่วนของ ยีนที่อยู่บนโครโมโซมเพศค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะลูกนะ สวัสดีค่ะ